เรียนรู้เรื่องราวหลากหลายจะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
เฮ้ยผมเอง Blippi วันนี้อยู่ที่ Defly Trampoline Park Tumwater Washington เย้ ผมสวมถุงเท้ากันลื่นเตรียมตัวมาด้วยนะครับ ใช่ มันช่วยให้ผมไม่ลื่น โอ้โห งานนี้สนุกแน่ เพราะเราจะเรียนอักษร ABC กันครับ เย้ ว้าว ดูห้องนี้สิ เยี่ยมจริงๆเลย เฮ้ย Awesome อักษรตัวแรกคือ A ใช่แล้ว โอ้โห สนุกจังเลยได้กระโดดกลางอากาศ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อากาศ แอร์อักษรตัวแรกคือ A ใช่ วู้ฮู้ ดูสิ ผมเด้งดึงอยู่กลางอากาศ เด้งเหรอ bounce อักษรตัวแรกคือ B ใช่ A B ว้าว ว้าว เอาละนะ วู้ฮู้ เห็นไหมครับ ตีลังกากลับหลัง ดูอีกทีนะ วิ ว้าว backflip อักษรตัวแรกคือ B A B V ดูนี่สิครับ นี่คือลูกบาสเกตบอลสีดำ Black และบาสเกตบอลต่างก็ขึ้นต้นด้วย B ฮ่าฮ่า เฮ้ยว้าวโยนลงห่วงสำเร็จ บาสเกตก็ขึ้นต้นด้วย B เหมือนกัน ว้าว ผมชักเหนื่อยแล้วละสิ คลานเอาดีกว่านะ ฮ่าฮ่าวิผมกำลังคลาน โอ้เฮ้ย crawl ขึ้นต้นด้วยตัว C A B C ใช่ ตัวต่อไปคือตัว C ว้าว เฮ้ย ผมกำลังทำท่าแมวละแมว ว้าวแมว Cat ขึ้นต้นด้วยตัว C เหมือนกัน ว้าว วู ว้าวดูพื้นที่ตรงนี้สิครับ คงเป็นที่เอาไว้เล่นปาบอล ว้าว ดูเหมือนผมจะมีคู่แข่งในสนามปาบอล dodgeball ขึ้นต้นด้วยตัว D ปาบอลเป็นเกมที่สนุกมากว้าว ว้าวว้าวที่คุณจะปาบอลใส่คนอื่น <laughs> โอเค เอาละนะ เริ่มได้ โอ้สงสัยทีมนั้นมี2คน ว้าว double team ขึ้นต้นด้วยตัว D ว้าว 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 รับบอลนี่ไปซะ วู้ฮู้ ผมหลบบอนนี่อยู่ ว้าว รีบหนีกันเถอะ ว้าว ก่อนหน้านี้เรารู้จักตัว A B C และ D นั่นเป็นอักษร4ตัวแรกนะครับ วู้ฮู้ กูกู กู กู ผมกำลังทำท่านกอินทรีครับ Eagle ขึ้นต้นด้วยตัว E E กู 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 มีสัตว์อะไรอีกที่ขึ้นต้นด้วยตัว E กันนะ โอ้นึกออกแล้วตัวมันใหญ่มากสีเทา มีงวงกับงา รัน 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 ช้างนั่นเอง Elephant ก็ขึ้นต้นด้วยตัว E เหมือนกันนะครับ ว้าว ที่แทมโพลีนพาร์คนี่สนุกจริงๆวู้ฮู้ เฮ้ยซึ่งเป็นตัวต่อไป F ใช่ ฟัน ขึ้นต้นด้วยตัว F ว้าว เอาละ เดี๋ยวผมล้มทับกองโฟมดีกว่า โฟมกับฟอ ต่างก็ขึ้นต้นด้วยตัว F ว้าว <laughs> สนุกจังเลย <laughs> โอ้ เอาละไปปีนกำแพงหินตรงนั้นดีกว่านะครับ เฮ้ยดูนี่สิ มีกำแพงหินซะด้วยผมจะใช้มือกับนิ้วของผมจับมัน หินพวกนี้ โอ้เฮ้ยกริป ขึ้นต้นด้วยตัว G ว้าว <laughs> วิเหมือนกอริลลาเลย <laughs> ว้าว <laughs> สนุกดีผมชอบเลียนแบบสัตว์ต่างๆนะ โอ้เฮ้ยพูดถึงสัตว์แล้ว กอริลลาชอบห้อยโหน ใช่ hang ผมโหนอยู่ hanging ขึ้นต้นด้วยตัว H โอ้โห เรียนตัวอักษรกับพวกคุณแบบนี้สนุกที่สุดเลยครับ เฮ้ เฮ้ ดูนี่สิ ดูเหมือนกับมือเลย ว้าว ใช่แล้ว hand hand ก็ขึ้นต้นด้วยตัว H เรียนตัวอักษรกับพวกคุณแบบนี้สนุกจริงๆเลยครับ เอาละมาทบทวนกันหน่อย เรารู้จักตัว A B C D E F G กับ H แล้ว <laughs> ต่อไปตัวอะไรนะ I ใช่ I ชอบที่นี่จัง <laughs> วู้ฮู้ I วู้ เริ่มจะร้อนแล้ว อยากได้น้ำแข็งสักก้อนจังเลย ใช่ จะได้เย็นลงหน่อย ถังน้ำแข็งก็ได้ <laughs> J ก็คือจอมวู้ฮู้ <laughs> เย้ <laughs> เอาละ <laughs> ว้าว นี่ อีกคำที่เริ่มต้นด้วยตัว J คือ juggle โยนก้อนพวกนี้คงยากหน่อย ลองดูนะ ว้าว <laughs> สนุกดี นี่ไปต่อกันเลย ผมเลียนแบบสัตว์อยู่ ดูออกไหมว่าตัวอะไร <laughs> เลียนแบบจิงโจ้ไงล่ะ แคนการู เริ่มด้วยตัว K ว้าว <laughs> ดูนี่สิ ว่าวกำลังลอยขึ้นฟ้า ใช่ ไคต์ก็เริ่มด้วยตัว K ส่วนอีกคำก็ คิก ตุ้ม ฮ่าผมกำลังเตะก้อนพวกนี้นะครับ ฮ่าโอ้เอาละ ฮ่า ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวถัดไป บอกได้ถึงสิ่งที่ผมรู้สึกกับที่นี่ L ผมรักที่นี่ครับ <laughs> มาที่นี่ผมมีความสุขมากเลยว้าว คุณรักอะไรบ้างล่ะ คุณอาจรักพี่น้อง รักการกินผัก หรืออาจจะรักพ่อแม่ของคุณ หรือรักไอศกรีมก็ได้ <laughs> เรียนตัวอักษรของพวกคุณนี่สนุกมากเลยนะ ไหนลองทบทวนหน่อยสิ A B C D E F G H I J K L ตัวต่อไปคือ M Music มา <laughs> ผมรักดนตรี ฟังแล้วอยากขยับตามเพลง ว้าว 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 <laughs> นี่ผมว่าเรามาคุยกันหน่อยเรื่องจริงจังมาก มีผู้ใหญ่หลายคน พูดถึงพวกคุณ เขาบอกว่าพวกคุณน่ารักมากๆใช่นั่นอักษรตัวต่อไปน่าภูมิใจที่พวกคุณทำตัวน่ารักกับครอบครัวและเพื่อนๆใช่เก่งมากที่ทำตัวดีนะครับเอาละ ต่อไป ได้เวลาที่ผมจะโดดแล้ววู้ฮู้ ว้าวว้าว ว้าว โอ้ โอ้โอ้ไม่นะโอ้ขาติด <laughs> ผมลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โอ้ไม่นะ ไม่ <laughs> เอาละเรียบร้อยรอดแล้วเรา โอ้ นี่ถ้าผมเป็นหมึกออกโตปัสผมคงลุกขึ้นมาได้เร็วกว่านี้แน่ๆเลยเพราะมันมีหนวดถึง8เส้น เรียก tentacle วู้ วู้ออกโตปัสขึ้นต้นด้วยตัวโอ เอ๊ะเคยกินมะกอกหรือเปล่านะใช่มีทั้งสีดำ และสีเขียว olive ก็ขึ้นต้นด้วยตัวโอ
ว้าวพอลลี่อยากกินแครกเกอร์พอลลี่อยากกินแครกเกอร์ พอลลี่อยากกินแครกเกอร์ พอลลี่อยากกินแครกเกอร์ Blippi Blippi
ใช่ผมคือนกแก้วใช่ parrot go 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 ขึ้นต้นด้วยตัว P วู้ฮู้ นี่ ผมอยากบอกว่าขอบคุณที่เป็นพลังบวกนะครับพลังบวกคือสิ่งสำคัญสำหรับ ใช่ ได้เล่นกับคนที่เป็นพลังบวกอย่างคุณมันดีมาก Positive กับ People ต่างก็ขึ้นต้นด้วยตัว P ว้าว พูดถึงนกชนิดหนึ่งที่ผมชอบ มีอะไรเล็กๆบนหัวใช่ ประมาณนี้ครับ <laughs> รู้ไหมนกอะไร ใช่ นกกระทาไง เควล พวกมันน่ารักมากเลย และพวกมันก็ส่งเสียงเงียบๆด้วย ใช่ <laughs> ผมจะวิ่งไปรอบๆเหมือนนกกระทา ว้าว ผมวิ่งมาหาคุณอย่างเร็วเลยอ้อ ควิกลี่ขึ้นต้นด้วยตัว Q ใช่ Q เป็นตัวอักษรที่น่ารัก <laughs> เอาละมาทบทวนตัวอักษรที่เราได้รู้จักมาแล้วกัน A B C D E F G H I J K L M N O P Q ใช่ เรารู้จักแล้ว แค่ลองทบทวนดู ทบทวน recap ขึ้นต้นด้วยตัว R ใช่ นั่นเป็นตัวถัดไป R เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ว้าว นี่เรียกว่าทางลาด ดูสิ Ramp ขึ้นต้นด้วยตัว R ว้าว <laughs> ขึ้นมาสิ ว้าว <laughs> เฮ้ย จำตรงนี้ได้ไหม ใช่ เรามีสีแดง ซึ่งเป็นสีของโฟม และ red ขึ้นต้นด้วยตัว R และ ว้าว เชือก โอ้โห ว้าว ว้าว วี <laughs> ว้าว ว้าว ใช่ สุดยอดเลย Rope red และ ramp ทุกคำขึ้นต้นด้วยตัว R มาทางนี้สิ ว้าว ดูนี่สิครับ เห็นอะไรนั่นไหม ดูเหมือนจะเป็นชิงช้า ใช่ สวิงขึ้นต้นด้วยตัว S และนั่นคือพยัญชนะตัวต่อไป เอาละผมจะนั่งบนชิงช้านะครับ ใช่ sit ฮ่า <laughs> เอาละเริ่มได้ 3 2 1 ว้าวฮ่า <laughs> วีว้าววู้ วิโอ้โหดูนี่สิครับ นี่คือแทรมโพลีน โอ้เฮ้ย แทรมโพลีนคืออักษรตัวต่อไปตัวอักษร T T ในคำว่าแทรมโพลีน ว้าว ว้าว ดูสิครับ ผมกำลังทำท่าตัว T อยู่นะ ฮ่าแขนผมเป็นหัวตัว T ส่วนขาเป็นขาตัว T ฮ่า โอ้ เฮ้ยน่าอายจังเลยว้าว ผมทำเสียงไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอยู่นะ T-Rex ไง ชอบ T-Rex จังเลยโอ้ ชักจะเหนื่อยแล้วล่ะสิ ผมว่านอนลงดีกว่านะ ตอนนี้ผม tired ขึ้นต้นด้วยตัว T เฮ้ยเอาละได้เวลาเล่นกันแล้วนะ ฮ่า ว้าว วู้ วู้มาทางนี้สิวู้ เห็นนี่ไหมผมเป็นม้ายูนิคอร์นวิบินกลางอากาศวู้ฮู้เย้ ฮิ ผมคือยูนิคอร์นยูนิคอร์นขึ้นต้นด้วยตัว U เรามาทบทวนอีกดีกว่านะครับ เรารู้จัก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U ใช่ เก่งมากครับ เอาละเกือบครบแล้ว โอเค ตัวต่อไป คือตัว V ได้ยินเสียงไหม ฮะ นั่นเสียงของไวโอลินเนี่ย ใช่ ไวโอลิน ขึ้นต้นด้วยตัว V ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรี ว้าว เสียงเพราะมากๆเลยครับ เสียงไม่เพราะเท่าไหร่นะ นั่นเสียงของอีแรงครับ <laughs> Vulture ก็ขึ้นต้นด้วยตัว V ผมจะบินท่าอีแรงให้ดูนะ ว้าว เย้ V เป็นตัวที่เจ๋งสุดๆเลย นี่ ดูท่าเดินของผมสิ ใช่ walk walk ขึ้นต้นด้วยตัว W ผมเดินถอยหลังละ ว้าว ฮ่าผิวปาก Whistle ก็ขึ้นต้นด้วยตัว W ได้ยินอะไรไหม ใช่ เมื่อกี้นี้ได้ยินไหม ที่ผมผิวปาก ได้ยินผมผิวปากไหม ผมกำลังกระซิบอยู่ ตอนนี้ไม่แล้ว แต่เมื่อกี้เป็นการกระซิบนะครับและ Whisper ก็ขึ้นต้นด้วยตัว W ระนาดเป็นเครื่องดนตรีอีกชิ้น ไซโลโฟนขึ้นต้นด้วยตัว X ใช่ นี่สนุกมากเลยได้มาเล่นที่แทรมโพลีนพาร์คในวันนี้นะครับ ข้อดีก็คือเราปลอดภัยดี เพราะถ้ากระดูกหักเราต้องไปเอ็กซเรย์เคยเข้าห้องเอ็กซเรย์หรือเปล่าอ่ะ เอ็กซเรย์ขึ้นต้นด้วยตัว X <laughs> เฮ้ย ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ สวัสดี <laughs> ได้ยินผมตะโกนมาจากตรงนั้นไหมล่ะครับ เยลขึ้นต้นด้วยตัว Y นี่ดูเจ้าก้อนนี้สิ ใช่ มันมีสีเหลืองครับ ใช่ Yellow ขึ้นต้นด้วยตัว Y ฮ่าฮ่า วี ฮ่าฮ่า วู้ฮู้ ว้าว <laughs> ผมกำลังเลียนแบบม้าลายอยู่นะครับ ซีบรามีสีขาวสลับดำและมันขึ้นต้นด้วยตัว C ใช่ C เป็นตัวอักษรตัวสุดท้ายนั่นเอง วู้ฮู้ อีกคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว C คือ zip zip ซึ่งแปลว่าเร็วมากเลย ดูนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นที่ผมวิ่งไปถึงที่นั่นแล้วกลับมาอย่างรวดเร็วไหมฮ่าฮ่าฮ่าว้าว เรียนตัวอักษรกับพวกคุณนี่สนุกจังเลย เอาละเรามาช่วยกันท่องตัวอักษรให้ครบนะ เอาละพร้อมไหม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y และ C เก่งมากครับ สนุกจริงๆเลยที่ได้รู้จักตัวอักษรพร้อมกับพวกคุณ เอาละต้องปิดรายการแล้ว ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อของผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะครับ BLIPPI Blippi แน่นอนว่าคุณรู้จักตัวอักษรพวกนี้แล้ว เอาละไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ รี ปี รีปี เรียนรู้เรื่องราวหลากหลายจะต้องร้องให้ดังทั้งใจ